ดูนะครับแม่แมวมันเป็นห่วงลูกมันกลัวน้ำท่วม เอาลูกมันคาบขึ้นไปไว้ในที่ปลอดภัยนะครับโอ้โหสุดยอดแม่จริงๆไปลูกไปลูกเออนี่ลูก สองตัวแล้วครับ โอ้ย ขยันจริงๆลูกเอ้ยดูดูดู สัญชาตญาณความเป็นแม่ โอ้ย กลัวลูกมันโดนน้ำท่วม แมวมันคาบลูกมันลูกมันจมน้ำ ฝากดูมันด้วยนะมันจะอยู่ข้างในนั่นนะมันคาบลูกไปไว้ข้างบนนู่นนะ ไปลูกไป มันคลอดลูกมันไว้ที่ไหนมันรู้มานี่ลูกมามามา มานี่ลูกมา มันไม่ให้คนเห็นนะ มันห่วงลูกมัน อันนี้ ไปไปขึ้นไป เนี่ยดูดิมันห่วงลูกมันนะ โอ้ย ไปไปเอาไปลูกเอาไป ไปไป ไปพาลูกไปลูก เออไปไปไป คาบลูกไปลูกโอ้ดูนะครับ อย่างน่ารักเลย ไปคาบลูกไปไป คาบลูกไปลูกคาบลูกไป คาบลูกไป เอาไปเลยลูกเอาไปเลยลูกคาบไปไว้ลูกโอ้ยน้ำท่วม มันคาบลูกมัน โอ้น่าสงสาร แม่แมวนะครับนี่ดูแม่มัน แม่มันก็แก่แย่แล้ว เฮ้ย ไปลูกไปหมดแรงจะคาบลูกแล้วดู โอ้ย ไปแล้วไปแล้ว